ทุ่งผิดสูง คงมีใครอยู่สูงเลวทรามงดงามแล้วแต่แล้วแต่เราจะหาทางออกอย่างไร คนเก่าไปช้าช้าที่เป็นมนุษย์เราเด็กบ้าน ชีวิตเป็นของเราของเราเด็กเลี้ยงตัวหนังสือสั้นๆที่ไม่ค่อยๆคือความรัก บางที่มันง่ายง่ายแล้วเป็นของเราและความมึนเมา อะไรเป็นเด็กบ้านบ้านบ้านเราบางครั้งสร้างสะพานปล่อยสัตว์มันช่างดิ้นรนเลี้ยงย่อมปะปนนักศึกษากันเป็นวันนั้นของเรางานไม่เคยเป็นหาใหม่หลงลืมกันใหม่ ขยันให้อลังการรุ่นเดี่ยวเป็นความงดงามเอาไปกับฉันทำตัวเองสร้างขึ้นมาเยือนอยู่ในอนาคต
กูจื่อ พ.ศ. แพแสบ่ได้กูบ่ไปสนใจ
พ่อใหญ่ บ่ได้หาบข้าวคือพ่อใหญ่ดีเด้พ่อใหญ่ดีเลาไปเด้
โอ้ย กูก็หาบคือกันล่ะ
บ่เว้าถึง
เปลี่ยนกันบ่เซากูลาจะว่าอยู่ไสแหล้ว อือ บ่มีแหล้ว มีแต่พ่อใหญ่จันทร์พรเลาค้าผักหลอกหลีก ค้าบักนุ่นไป
นี่เพิ่นเอาขี้ฝุ่นออกไปนา เข็นบ่มีรถอีแต๊กเด้อเพิ่นหาบเอา มันก็ได้อยู่เดะก็แล้วอยู่ ซุมื้อนี้มีรถอีแต๊กก็ว่าอยากได้รถเข็น คนบ่เฮ็ดเนาะ
เว้านำ เราก็เว้านำก้นเดะ บ่คือสมัยนี้ มีผู้กำกับเว้าอะ เพิ่นก็เว้านำก้น แม่ว่า เอ้า เขาเจ้าบ่อยากอายบ่ ตีแบบ เพิ่น เพิ่นร้อน มันเป็นฉากไล่แย้น่ะ เพิ่นร้อน เพิ่นเลยแย้มันหนี อั่น หมา หมาไปไล่แย้มันเลยฆ่าหมา แม่หญิง เลยฆ่าหมา ความ ความเขาสิสื่อให้เรารู้ว่า ความอดอยากมันโมโหหิวนะ ฆ่าได้ฮอดหมา หมาสิหาแย้ให้เรากิน ถ้าเราโมโหว่ามันเฮ็ดให้แย้หนีนั่นนะ คือเขาจะสื่ออีสานก็คือความอดอยาก เพราะว่าเรากินแย้กินกะปอมแม่นบ่
สั่นแล้วตั้งวัวก็เลี้ยงควายก็เลี้ยงแต่กี้ก็ได้ตัวละบ่แพงเลยล่ะร้อยสามร้อยตัวบักใหญ่พุ่นเด้
สองร้อยห้าร้อย
ว่าไปเสียเลี้ยงว่าควายแต่เราพาที่
ที่มันอยู่นี่ซื้อสามร้อยขายควายตัวนึง
เอาหน้าเนี่ยอันนี้อีโตแล้ว
เป็นได้เลยมันตัวน้อยเลย
เออจังบ่เจ้าว่า อีโตดวงหนึ่งก็มาคนหนึ่ง
สังกะสีตะกี้มุ่งนาเนาะ สังกะสีขายไก่วะไปซื้อเมี่ยงพยักวะเราแผ่นสองแผ่นนี่ละเอาประเทศไอ้โป้ปลูกแค่แบบพระ ใส่นี่เศร้ามาสนั่นละไปก็เด้อ
ขนาดอันหนังในโรงกุลาแม่เบิ่งเอ้าเดี๋ยวก็ตีแง่มันก็ตายเนาะแต่ว่าหมาเขาก็ให้มันตีตายนะเขาก็เอาเลือดอิหยังเอาสีใส่มันก็นอนบางน้อยๆก็ให้พอมันพามานะเขาก็มาเก็บรายละเอียดกันมันก็เป็นทางเที่ยวคู่คู่มาสอนนักเรียนก็ต้องไปเที่ยวอยู่เส้น บ่ได้เที่ยวนี่เด้ต้องไปเส้นเป็นดินทรายก็ไปถ่ายอยู่เทิงพู้นล่ะที่เป็นดินทรายรถติดลมมีหยังซุกซอยกันได้บรรยากาศนี่บ้านแม่มันเป็นลูกรังแต่ว่าเขาก็ไปถ่ายที่มันเป็นเขาสิเฮ็ดเป็นช่องช่องที่มาปลูกปลูกป่าตอนพศ ยี่สิบเอ็ดเนาะมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกเขาเอิ้นเป็นเส้นเป็นเส้นมันสิเป็นดินทราย เขาก็ตีเอารถไปขี่แบบมันเป็นความลำบากจังซี้นะมาเที่ยวว่ารถติดลมไงง่องแต่ก็ไงอีหลีเขาอันนี้ถ่ายให้เบิ่งไงแฮง
โอ้โคตรแจก เขากินมันเอามาปลูกไม้มันใหญ่ไวก็จะใช้ เอามาแจกว่าแจกพันธุ์ไม้ฟรีเนาะบ้านไปหาโอพี่สาวมันก็มีเบี้ยบักม่วงเบี้ยซุแนวนั่นล่ะไม้ยูคาหมู่นี่ มาปลูก ก็หลายอยู่เดะนั่นป่าเทิงภูนาโคกป่าท่อนนามันก็เป็นป่าเต็มกกดู่กกถ่อนเต็มล่ะ ตีนทุ่ง
ว่าดาราก็ว่ามันสิงามสิหล่อมันก็หล่ออยู่แต่ว่ามันแบบ คือคือความหมายบ้านเราแต่กี้เนาะไปกรุงเทพกลับมามันต้องขาวนะก็ไปเบิ่งเพิ่นก็บ่ขาวเพิ่นก็คือเราเพราะว่าเพิ่นตั้งเฮ็ดมันดำดำแม่นบ่มันบ่คือบ้านนอก
ภูหนองหลวงไปหาบักม่วง พ่อใหญ่เลาสิพาไปยามเช้า เที่ยงอิหยังเกาะ บวชเนาะ พากันไปหาบเต็มย่างนำก้นกันรวยรวยยามเกี่ยวข้าวแล้วยามบักงิ้วเป็นหน่วย เด้ไปผู้ใดบ่ไปบ่ได้กินแล้วปีหนึ่งสามารถไปเอามาได้เที่ยเดียวหนึ่งเดะบ่ได้มันมีหมดปีแหมยามฮอดยามน้ำมามันก็บ่ได้ มันก็บ่เค็ม ลำเป็นงานอาชีพหลักแล้วดำนาเป็นอาชีพรอง
ส่วนอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตื่นตาตื่นใจกันมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ค่ะ ถ่ายภาพ
เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าแบบท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนอังกอร์ อันนี้ของจริง เหมือน the end of the world วันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นนะ
ฟ้าสีกลางวัน กลายเป็นสีแดงฉานคล้ายกับเป็นตอนค่ำคืนเลยล่ะค่ะ และนี่คือสภาพภัยธรรมชาติที่เปลี่ยนท้องฟ้าจากกลางวัน กลายเป็นกลางคืนในทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่เมือง
ภาพท้องฟ้าสวยมากๆ ช่วงเย็นๆ ช่วงพระอาทิตย์ตก หลายคนไม่เคยเห็นภาพแบบนี้บอกโอ้โห สีสันมากมาย ซึ่งสวยงามจับตาจับใจโดยเฉพาะบริเวณนี้จุดสำคัญของคนไทยทุกๆคน
สีท้องฟ้าสีแดงเป็นแดงแบบช้ำๆฮะ
สองพันร้อยยี่สิบสี่มันเป็นช่วงที่เฮาม้างศาลาแต่ก่อนแม่เกิดก็เห็นอยู่เทื่อเดียวแต่ว่ามันก็คือบ่เข้าบ่เข้าหมู่บ้านเฮาเนาะเฮามันก็ในในความในสมัยนั้นมันก็คือเป็นพ่อแล้งแม่แล้งก็คือมาจากคนที่บ่ดีเนาะเฮาต้องอยู่ในการที่แบบว่าเชื่อฟังผู้นำน่ะทำลายล้างเลยล่ะถ้ามันเข้ามาก็คือถอนรากถอนโคนบ้านอื่นเนาะตามบ้านอื่นเกิดอยู่แถวใกล้ๆบ้านเขียมบ้านแขมมันจะมามาประจำซึ่งก็แปลกเออมีความอุดมสมบูรณ์บ่ก็คล้ายๆกับเฮาแต่ว่าลมมันมักเที่ยวมันก็สิไปทางนั้นเอาเอาบ้านเอาซองเขาเจ้าซึ่งตอนนี้มันก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะก่อนจะเกิดพายุเฮาก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งนกมันฮ้องมันโฮ้งเออรายปีเด้มันรายปีรายเดือนซึ่งเตือนแม่นอยู่วันต่อวันนี่สิบ่เท่าใดแต่ว่าเป็นปีสัญญาณเตือนนี้มันจะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนถ้าเป็นพายุปีใดสิมีพายุพวกมดแดงสิมันจะเฮ็ดรังอยู่ต่ำๆมันจะบ่อยู่สูงบ่ไปงูบ่ได้ไปแนมเบิ่งดอกไม้ยินว่าเขาจะว่าคันคันนะคันขี้กาฝนสิตกเออแม่ก็ว่ามันก็มีส่วนอยู่เดะอันนี้บ้านเฮาตอนมันก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าบ้านเฮามีน้ำเนาะบักม่วงสามฤดูเกิดได้ตลอดมันจะมาดูเอามาเป็นบรรทัดฐานบ่ได้คือเก่าแบบสมัยก่อนบ่มีปัญหาพวกเพลี้ยพวกแมงอะนะเพราะว่านกมันมาหากินเนาะมันก็เปลี่ยนพวกนกแม่ก็บ่สันทัดแต่ว่าแม่จำได้แต่ว่านกขุมนกขุมอีหยังสินะตัวเล็กๆที่มันวิ่งนำไร่นาซึ่งซึ่งเฮาบ่รู้ดอกมันมีการเอาตัวรอดของมันมีแต่สิแล่นไปสวยๆหลายอย่างหายไปมาก็เป็นนกมาจากสุพรรณแม่บอกโอ้ยขาวตัวดำๆนกกระยางขาวคุ้มด้วยขาวๆแล้วก็เก่าลงแล้วแต่ว่าเราก็บ่น่ารักเริ่มมาแล้วนกเอี้ยงก็ตกงานเลี้ยงควายก็เป็นนกอื่นแล้วไม่ใช่นกเอี้ยงเลี้ยงควายเท่าเธออยู่แถวบ้านอื่นล่ะก็บ่จักผู้เขาทนได้เขาก็มาอยู่แทนก็เป็นไป
ทุ่งผิดสูง คงมีใครอยู่สูงเลวทรามงดงามแล้วแต่ แล้วแต่เราจะหาทางออกอย่างไร คนเก่าไปช้าช้าที่เป็นมนุษย์เราเด็กบ้าน ชีวิตเป็นของเรา ของเราเด็กเลี้ยงตัวหนังสือสั้นสั้นที่ไม่ค่อยค่อยคือความรัก บางที่มันง่ายง่ายแล้วเป็นของเราและความมึนเมา อะไรเป็นเด็กบ้านบ้านบ้านเราบางครั้งสร้างสะพานปล่อยสัตว์มันช่างดิ้นรน เลี้ยงย่อมปะปนนักศึกษากันเป็นวันนั้นของเรางานไม่เคยเป็นหาใหม่ หลงลืมกันใหม่ ขยันให้อลังการรุ่นเดี่ยวเป็นความงดงามเอาไปกับฉัน ทำตัวเองสร้างขึ้นมาเยือนอยู่ในอนาคต